มาริสเพนรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียก็แถลงหลังจากที่เดินทางเยือนประเทศไทยแล้วก็มีการเข้าหารือกับพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีและนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้นะคะบอกว่าออสเตรเลียนั้นไม่ได้มีกรอบเวลาในการพิจารณาคำร้องยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยของนางสาวราฮาฟแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการค่ะหลังจากที่ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ได้ยื่นคำร้องของนางสาวราฮาฟไปยังทางการของออสเตรเลียซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดดังกล่าวเพิ่มเติมถ้าหากการพิจารณาคำร้องสถานะผู้ลี้ภัยของนางสาวราฮาฟเสร็จเรียบร้อยเมื่อใดนะคะก็สามารถที่จะมีการประกาศให้สาธารณชนรับรู้ได้แต่ตอนนี้ยืนยันว่านางสาวราฮาฟจะไม่เดินทางไปออสเตรเลียพร้อมกับเธอในทันทีเพราะว่ายังคงมีขั้นตอนต่างๆตามระบบกฎหมายรออยู่ ทั้งนี้นางสาวราฮาฟได้มีการประกาศละทิ้งศาสนาอิสลามก่อนที่จะหลบหนีครอบครัวขณะที่เดินทางอยู่ในคูเวตแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ออสเตรเลียนะคะแต่ว่ากลับถูกยึดหนังสือเดินทางเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยจึงขังตัวเองอยู่ในห้องโรงแรมสนามบินสุวรรณภูมิต่อมาก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่ของข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติและยอมออกจากห้องโรงแรมได้มีการเจรจากับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยซึ่งภายหลังทางการไทยก็ระบุว่าจะไม่มีการส่งตัวเธอกลับไปประเทศต้นทางอย่างแน่นอนนะคะและทางรัฐบาลไทยได้ให้ความมั่นใจแล้วว่านางสาวราฮาฟนั้นจะไม่ถูกส่งตัวกลับไปประเทศที่เธออาจจะตกอยู่ในอันตรายในระหว่างที่เรื่องของเธอนั้นยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการค่ะ